สวัสดีค่ะ ใบตองชนิตาพงพาณิชย์นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวของภาพ 2 ภาพที่ถือว่าเป็นภาพที่โด่งดังมากเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือภาพ A Sunday Afternoon on the Island of La Grande Jatte แล้วก็ภาพ The Scream นั่นเองค่ะ โดยวันนี้เนาะเราจะมีคุณดวงจันทร์กับคุณนัทกิตตานะคะ มาเป็นผู้เล่าให้เราฟังเกี่ยวกับรูปภาพ 2 รูปภาพนี้ก่อนแรกเลยเนาะเดี๋ยวเราจะบอกก่อนว่าภาพ 2 ภาพนะคะเขาจะมีความแตกต่างกันในเรื่องของศิลปะ ภาพหนึ่งจะเป็นแบบ Impressionist ค่ะ แล้วก็อีกภาพเป็นแบบ Expressionist นั่นเอง เดี๋ยวตองจะขออธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนเนาะว่าศิลปะทั้งสองแบบเขามีความแตกต่างกันยังไงค่ะ ตัว Impressionist เนาะมันจะเป็นการวาดภาพกลางแจ้งมากกว่าห้องสตูดิโอแบบที่ศิลปินทั่วไปเขาจะทำกันค่ะ จะมีการใช้พู่กันตวัดสีอย่างเข้มๆ แล้วก็เลือกใช้สีที่ค่อนข้างจะสว่างๆ เนื้อหาภายในภาพอะค่ะเขาจะเป็นเนื้อหาแบบธรรมดาเลยเนาะแล้วก็จะมี มุมมองพิเศษภายในภาพด้วยเช่นกันค่ะ ส่วนตัว Expressionist นะคะจะเป็นการใช้สีที่ค่อนข้างรุนแรงเกินความจริงค่ะ จะเน้นความพอใจของผู้วาดเป็นหลักค่ะ เป็นการปลดปล่อยอารมณ์ผ่านสีแล้วก็ฝีแปรงนะคะทำให้ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมีความรู้สึกแข็งๆดิบแล้วก็รุนแรงนั่นเองค่ะ พูดง่ายๆก็คือว่าตัว Impressionist อะค่ะจะเป็นการวาดรูปจากสิ่งที่ตาเราเห็น แต่ว่าตัว Expressionist อะค่ะจะเป็นการวาดรูปจากสิ่งที่จิตใจเราเนี่ยรู้สึก หมายความว่าถ้าวันเนี้ยนะท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลยนะ แต่ฉันรู้สึกว่ามันกำลังเกรี้ยวกราดและฉันก็เห็นเป็นสีแดง ฉันก็จะวาดมันออกมาเป็นสีแดงตามแบบที่ฉันรู้สึกนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นความหมายคร่าวๆของศิลปะทั้งสองแบบเนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงภาพแรกกันเลยดีกว่าค่ะ นั่นก็คือภาพ A Sunday Afternoon on the Island of La Grande Jatte นะคะ ว่ามีความเป็นมายังไง ผู้วาดเป็นใคร รวมถึงเนื้อหาต่างๆ ที่เดี๋ยวเราจะให้คุณดวงจันทร์เป็นผู้เล่าให้เราฟังกันค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดวงจันทร์สมวัชรจิตนะคะ หรือเรียกว่านนก็ได้นั่นเองเนาะ เรามาดูกันที่ภาพแรกเนาะ ภาพแรกเป็นศิลปะยุค Impressionist นะคะ ซึ่งคนที่วาดนี่คือคุณลากองชัส มาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าประวัติของคุณลากองชัสเนี่ยเขามีความเป็นมาอย่างไรบ้าง คุณลากองชัสนะคะเขาเป็นคนฝรั่งเศสนะคะ เกิดที่กรุงปารีสนะคะ ในปี 1859 คนส่วนใหญ่เนี่ยชอบเรียกเขาว่าคุณเซอร์ลานั่นเอง เป็นคนที่เกิดในครอบครัวที่ค่อนข้างจะ rich นิดนึง ค่อนข้างที่จะร่ำรวยนะคะ เขาเนี่ยมีความสนใจทางด้านศิลปะนะคะ ทางครอบครัวก็เลยส่งไปเรียนที่สถาบันที่ชื่อว่า École des Beaux-Arts ในกรุงปารีสเหมือนเดิม เขาเนี่ยไม่พอใจเลยกับวิธีการสอนของสถาบันนี้ เนื่องจากว่าการสอนเนี่ยค่อนข้างที่จะล้าสมัยนิดนึง ค่อนข้างที่จะแบบอยู่ในรีต เขาก็เลยตัดสินใจที่จะลาออก แล้วก็ ขณะเดียวกันก็เป็นการเคลื่อนไหวของศิลปินยุคศิลปะเกี่ยวกับคนกลุ่มที่เกี่ยวทำศิลปะเรื่อง Impressionist นั่นเอง เขาเลยหาหนทางของตัวเองรวมกลุ่มกับศิลปินพวกนี้แล้วก็ประกอบผลงานออกมานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคุณสลาเนี่ยเขาย้ายไปอยู่กับมิวส์ของเขาหรือว่ากิ๊ก <laughs> กุ๊กกิ๊กนิดนึงมิวของเขานะคะ ซึ่งเป็นนางแบบนะคะ ชื่อมาเดเลนคาโนบ็อกค่ะ เป็นแบบของภาพวาดที่ชื่อว่าเซมเฟมสปูโดโฮค่ะ และคุณเซลาเขาก็ได้เสียชีวิตลงในโรคคอตีบอายุเพียงแค่ 31 ปีนั่นเอง มาดูกันดีกว่าว่าคุณในของ Expressionist เนี่ยเป็นใครแล้วก็มีที่มาอย่างไรบ้าง
ค่ะณัฐกิตตาพิทักษ์วรภักดิ์นะคะ หรือจะเรียกว่ายอยอก็ได้ค่ะ จะมาพูดถึงศิลปะในแบบ Expressionist นะคะ ก็คือจะมาพูดในภาพ The Scream นั่นเอง สร้างสรรค์โดยคุณเอ็ดเวิร์ด มุง ในตอนแรกนะคะเราจะกล่าวถึงประวัติของคุณเอ็ดเวิร์ดมุงกันก่อนค่ะ คือคุณเอ็ดเวิร์ดมุงนะคะเขาเป็นศิลปินชาวนอร์เวย์ค่ะ ซึ่งเกิดในปี 1863 เขาเนี่ยมีความสามารถหลายด้านมากเลย ไม่ว่าจะเป็นจิตรกรใช่ไหม แล้วก็เป็นช่างภาพพิมพ์ไม้ ช่างภาพพิมพ์หิน แล้วก็พิมพ์โลหะกัดกรด ซึ่งเขาเนี่ยในด้านครอบครัวเขาเติบโตมากับพี่น้องทั้งหมด4คนด้วยกัน แล้วก็ตั้งแต่เขายังเด็กๆอยู่เนี่ยแม่ของเขาอ่ะก็ป่วยกระเสาะกระแสะด้วยโรควัณโรคมาโดยตลอด แล้วก็ข่าวร้ายก็คือพอคุณเอ็ดเวิร์ดมุงอายุได้เพียงแค่5ปีเท่านั้นเนี่ยแม่ของเขาก็เสียชีวิตลง แล้วหลังจากนั้น1ปีถัดไปเนี่ยพี่สาวของเขาก็เสียชีวิตลงด้วยสาเหตุเดียวกันกับแม่เขาก็คือวัณโรคนั่นเอง ซึ่ง พี่น้องที่เหลือของเขาเนี่ยน้องสาวของเขาอีกคนนึงอ่ะก็ป่วยเป็นโรคทางจิตเวชก็เลยต้องไปรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วน้องชายอีกคนนึงของเขาอ่ะที่คนเนี้ยถือว่าสนิทกันมากๆเลยเหมือนเป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะก็เสียชีวิตลงด้วยโรคปอดบวมในวัยเพียงแค่ประมาณ30ปีเท่านั้นทำให้เหลือแค่คุณเอ็ดเวิร์ดกับน้องสาวอีกคนนึงเนี่ยที่ มีชีวิตได้จนถึงวัยชรา ซึ่งการที่ครอบครัวเขาสูญเสีย กันไปเรื่อยๆแบบเนี้ยทำให้คุณเอ็ดเวิร์ดอ่ะเขาต้องอาศัยอยู่กับพ่อของเขาซึ่งพ่อของเขาอ่ะถือได้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะเคร่งในศาสนาก็เป็นคนสุดโต่งคนหนึ่งนั่นแหละ คุณเอ็ดเวิร์ดเขาก็เลยคิดว่าสาเหตุนี้แหละที่มันเป็นจุดกำเนิดความบ้าในจิตใจของเขา ซึ่งเขาก็คิดว่าเขาได้รับอิทธิพลความบ้านี้มาจากพ่อเขาเหมือนกันนะ แล้วถัดมาในเรื่องของการศึกษานะคะ ในตอนแรกเนี่ยคุณเอ็ดเวิร์ดได้เข้าไปศึกษาในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งเกี่ยวกับด้านวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งเขาเนี่ยก็ได้ไปเรียนวิชา drawing เนาะอย่างที่เราเคยเรียนกัน ซึ่งเขาก็ได้ไปค้นพบพรสวรรค์ของตัวเองในขณะที่เขาเรียนวิชานี้ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของขนาดหรือว่ามุมมองอะไรต่าง
โอ้ถือว่าเป็นคนที่สุดยอดมากเลยนะเพราะว่าเราเนี่ยเรียนมาเหมือนกันก็คือไม่พบอะไรแบบนี้เลย
ๆไม่รอด
ใช่
ใช่แล้วเขาก็เลย พอเจอพรสวรรค์ด้านนี้ปุ๊บก็เลยโอเคตัดสินใจว่า จะลาออกไปเป็นจิตรกรดีกว่า
อืมความคิดสุดโต่งมาก
มี passion มากเขาก็เลยตัดสินใจโอเคลาออกจากมหาวิทยาลัยเนาะแล้วก็ไปเป็นจิตรกรซึ่งการตัดสินใจแบบนี้ของเขาเนี่ยทำให้พ่อของเขาเนี่ยไม่พอใจเพราะว่าพ่อของเขาคิดว่าศิลปะเนี่ยเป็นหนทางแห่งความชั่วร้ายนั่นเอง
อาก็คือ เราเห็นได้เลยว่าชีวิตทั้งสองคนเนี่ยมีความแตกต่างกันประมาณหนึ่งเลยอย่างชัดเจนเลยแต่อายุเขาก็แบบไม่ได้ต่างกันมากเนาะคนหนึ่งเกิด1863 อีกคนหนึ่งก็คือ1859ก็คือห่างกันแค่ไม่กี่ปีเนาะ
อย่างชัดเจน ใช่ ไล่เลี่ยกัน
เรามาพูดในส่วนของผลงานกันดีกว่าส่วนผลงานของ Impressionist นะคะผลงานเนี้ยที่เรายกมาเนี่ยเขาเป็นต้นเหตุสำคัญของเทคนิคที่เรียกว่า Pointillism มาดูกันว่า Pointillism เนี่ยคืออะไร Pointillism คือเทคนิคที่เราจะใช้เนี่ยจุดเล็กๆเนี่ยมาประกอบเป็นภาพอย่างลงตัวให้มันเกิดเป็นสีแสงและเงาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามองเข้าไปใกล้ๆเราก็จะเห็นจุดเป็นขนาดใหญ่ใช่ไหมแต่ถ้าเรามองออกมาไกลๆเราก็จะเห็นภาพที่ชัดขึ้นนั่นเอง ยังถือว่าเป็นผลงานที่ค่อนข้างที่จะสะท้อนสังคมในยุคนั้นเลย เรามาดูภาพกันดีกว่า ผลงานเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าในภาพเนี่ยเป็นเหล่ากลุ่มคนที่เหมือนจะเป็นชนชั้นขุนนาง หรือว่าชนชั้นสูงเนี่ยเขาได้มารวมตัวกันในสถานที่ก็คือริมน้ำนั่นเอง และดูจากลักษณะการแต่งตัวเนี่ยเห็นได้เลยว่าเขาเนี่ยแต่งตัวค่อนข้างที่จะมิดชิดแบบ เขาเรียกว่าสำถ้อยสำนวนแบบค่อนข้างที่จะมิดชิดนิดนึงเนาะและดูขัดกับบรรยากาศนั่นเอง บรรยากาศเนี่ยดูเหมือนจะเป็นหน้าร้อนหรือเปล่า เพราะว่าท้องฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะแจ่มใสเลย แต่คนเนี่ยมิดชิดมากแล้วก็ไม่ได้ดูเฮฮาอะไรขนาดนั้นค่ะ
อืม
ซึ่งอาจจะแสดงสังคมในยุคนั้นว่าชนชั้นสูงเนี่ยเขาจะต้องเข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม แล้วก็พยายามทำให้ตัวเองเนี่ยดูดีในสายตาคนอื่นเสมอ ซึ่งจะแตกต่างกับอีกภาพหนึ่งของคุณเซอรา อีกภาพหนึ่งเขาได้วาดภาพที่ชื่อว่า Butter Satania ซึ่งอาจจะเป็นคนที่อยู่ในชนชั้นแรงงานเข้ามาพักผ่อนในวันหยุดอะไรเงี้ยก็จะมีความเฮฮาความแออัดก็จะน้อยกว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ ด้วยเทคนิคการวาดรูปของสมัยก่อนเราจะเห็นได้เลยว่า ไม่ว่าแต่คุณแวนโกะเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้เทคนิคการวาดรูปโดยที่มีสารเคมีเข้ามายุ่งเข้ามาเกี่ยวข้องกับสี เมื่อตอนแรกนะคะภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะสดใสใช่ไหมแต่พอเวลาผ่านไปเนี่ยสีก็จะเริ่มมัวหมองลงจางลงหรืออะไรเงี้ยตามปฏิกิริยาของสารเคมีนั่นเอง และผลงานเนี่ยนะคะของผลงานเนี่ยนะคะก็มีเขาเรียกว่าน่าทึ่งมากเพราะว่าหลังจากที่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีเนาะเขาได้เอาภาพเนี่ยไปสแกน แล้วพบว่าคุณโซลาเนี่ยเขาได้จัดย้ายองค์ประกอบเนี่ยของทิศทางภาพเนี่ยไปมาไปมาอยู่เรื่อยๆเพื่อให้ภาพได้ภาพที่สมบูรณ์มากที่สุดนั่นเอง และผลงานของเขาเนี่ยถือว่าเป็นผลงานที่โดดเด่นในสายของ Impressionist เลย และได้นำไปโชว์ในนิทรรศการงานของเขา แต่ผลงานเขากลับขายไม่ได้เลยนั่นเอง จนเขาแบบได้เสียชีวิตลง
อ้าว
ใช่ และหลังจากนั้นจากที่เขาเสียชีวิตพี่เขาเนี่ยขออภัยค่ะ เพื่อนเขาเนาะ เพื่อนเขาก็ได้เอาภาพเขาเนี่ยไปขายในราคาเพียงแค่900ฟรัง
ก็ถือว่าเป็นราคาที่ไม่ได้แพง
ก็ ใช่ ก็ไม่ได้แพงเนาะเกี่ยวกับถ้าเป็นเกี่ยวกับศิลปะอะไรมาเนี่ยก็ประมาณ 36,000 บาทไทยเท่านั้นเอง ต่อมาคุณเฟเดริก เคลย์ แบตเลตพ่อหนุ่มชาวชิคาโกเนี่ยเขาได้ทำการซื้อภาพไปแล้วก็เอาไปตั้งอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์ The Attitude of Chicago นั่นเอง ซึ่งก็ยังคงอยู่ในปัจจุบันนี้ค่ะ ผู้ชมเนี่ยก็ได้เข้าไปรับชมกันอย่างมากมายล้นหลาม และแต่ละคนก็ต่างตีความไปในต่างๆนานา บางคนก็บอกว่าภาพเนี่ยสวยมาก บางคนภาพก็บอกว่าแบบภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะมัวหมองมากเลยอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเรานะคะ เราคิดว่าภาพแต่ละภาพเนี่ยก็บ่งบอกประวัติศาสตร์ของในยุคยุคนั้น ศิลปินแต่ละคนก็อยู่ต่างยุคกัน ก็เห็นออกมาเป็นภาพไม่ได้แตกต่างจากพงศาวดารเลย แล้วทุกคนล่ะคะมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับภาพบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะ แล้วยอล่ะ ยอมีความเห็นกับภาพนี้ยังไงบ้าง
ก็มันก็จะตรงกับที่ตองได้กล่าวไปก่อนหน้านี้เนาะว่าศิลปะแบบ Impressionist เนี่ยก็คือเราเห็นอะไรเราก็วาดไปเลยแบบนั้นซึ่งมันก็ทำให้เห็นถึงสังคมในสมัยก่อนว่าเขาเนี่ยมีชนชั้น กันนะแบบว่ามีทั้งชนชั้นเจ้าขุนมูลนายชนชั้นแรงงานอะไรแบบนี้แล้วก็คิดว่าคุณเซอราเนี่ยเขาเป็นคนที่ละเอียดมากๆเลยเนาะถึงแม้พอได้นำภาพไปสแกนใช่ไหมดีแม้แต่ detail เล็กๆเนี่ยเขาก็ยังใส่ใจกับมันถ้าแบบไม่ได้เพ่งเล็งจริงๆเนี่ยก็อาจจะมองไม่เห็นได้
ใช่อ่ะไปดูของ Expressionist กันดีกว่าว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเคค่ะ เราจะมาดูในส่วนของ Expressionist กันบ้างนะคะ ในผลงาน The Scream นั่นเอง ซึ่งผลงาน The Scream เนี่ยจะเห็นได้ว่ามันเป็นรูปที่เป็นรูปของมนุษย์นะคะ ที่เราเนี่ยไม่สามารถระบุเพศได้นั่นเอง แล้วก็ร่างกายนะคะก็ยังจะคดงอบิดเบี้ยว แล้วก็ทั้งปากและตาเนี่ยก็อ้าออกด้วยความแบบเหมือนอารมณ์ตื่นตระหนกสุดขีด ให้ความรู้สึกเหมือนกับคนที่ตื่นตระหนกอยู่อะไรแบบนั้น ซึ่งคุณเอ็ดเวิร์ดมุงเนี่ยเขาได้อธิบายว่าภาพนี้มันไปสะท้อนความรู้สึกของเขาในช่วงนั้นค่ะ เพราะว่าสภาพแวดล้อมในตอนนั้นที่เขาอยู่เนี่ยมันไปปลุกลบอารมณ์ในจิตใจของเขาให้เกิดขึ้น เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเขาเห็นว่าท้องฟ้ามันมีสีแดง ซึ่งเขาก็คิดว่ามันเป็นสีแดงราวกับสีของเลือดเลย อีกทั้งเขายังได้ยินเสียงที่มันกึกก้องอยู่ในหูของเขา เขาก็เลยอุปมาอุปไมยไปว่ามันคือเสียงกรีดร้องจากธรรมชาติ ซึ่งสาเหตุนี้เองนี่แหละค่ะที่เป็นแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงาน The Scream ของเขา ซึ่งผลงาน The Scream นะคะจะมีทั้งหมด 4 เวอร์ชันด้วยกัน ก็คือมีเวอร์ชันของสีชอล์ก 2 เวอร์ชันแล้วก็สีพู่กันอีก 2 เวอร์ชันนั่นเอง แต่ว่าเวอร์ชันที่เรานำมาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเวอร์ชันที่โด่งดังที่สุด ซึ่งจะเป็นเวอร์ชันของสีชอล์กในปี 1893 ค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะก็ได้ต่างวิพากษ์วิจารณ์ผลงาน The Scream กันไปในหลากหลายความคิด ก็คือจะบอกว่า The Scream เนี่ยไม่เพียงสะท้อนต่อความรู้สึกที่อยู่ภายในใจของคุณเอ็ดเวิร์ดมุงเพียงเท่านั้น แต่ว่ามันยังสะท้อนไปถึงความรู้สึกของคนในยุคปัจจุบันที่ต้องเจอเหตุการณ์ต่างๆ มากมายในแต่ละวัน แล้วก็โลกที่เปลี่ยนไปในทุกๆวัน ซึ่งหนักกว่านั้นนะคะ มันก็ยังอาจจะนำไปสู่ของบุคคลที่มีอาการวิปลาส วิปลาสก็คือการที่เราเนี่ยรู้สึกว่าเราเนี่ยแตกต่างจากผู้อื่นแบบถูกแบ่งแยกออกมาจากความเป็นจริง และหนักไปกว่านั้นเนี่ยมันก็อาจจะยังนำไปสู่ของความคิดฆ่าตัวตายได้เลย ซึ่งผลงาน The Scream นี้นะคะยังเป็น inspiration ในการทำ parody ต่างๆมากมาย ยกตัวอย่างนะคะ อย่างภาพยนตร์เรื่อง Scream ก็จะมีฆาตกรใช่ไหม ซึ่งหน้ากากของฆาตกรเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบมาจากผลงาน The Scream ของคุณเอ็ดเวิร์ดมุงนั่นเอง
อ๋อเราก็เลยจะเห็นได้เลยว่าแบบซึ่งแต่ละคนเนี่ยทั้งคุณเอ็ดเวิร์ดเองแล้วก็คุณเซราเองเนี่ยเขาเนี่ยมีครอบครัวที่แตกต่างกันก็จะส่งผล่ต่อรูปภาพที่เขาวาดออกมานั่นเอง
ใช ใช่ แบบ background ในชีวิตของคนเราก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่เอาไปดูที่คุณใบตองกันบ้างดีกว่าว่ามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับสองภาพนี้บ้าง
โอเคก็หลังจากที่ฟังมาเนาะก็ทำให้เราได้รู้เกี่ยวกับเรื่องราวของรูปภาพ2รูปภาพที่ได้หยิบยกมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้มากขึ้นเนาะแล้วก็อย่างที่บอกไปอะค่ะว่าตัว Impressionist กับ Expressionist เขาจะมีความแตกต่างกันเนาะก็คืออย่างเห็นได้ชัดเลยตัว Impressionist มันจะเป็นการวาดรูปจากสิ่งที่ตาเห็นนะคะแล้วก็ส่วน Expressionist เนี่ยก็จะวาดรูปจากสิ่งที่จิตใจรู้สึกเลยนะคะอย่างที่เขาบอกเลยคุณมุงเนาะวาดรูปของ The Scream ออกมานะคะที่สะท้อนจิตใจของผู้วาดออกมานะคะทำให้ได้ภาพของตัว The Scream ออกมาเนาะโอเควันนี้นะคะก็ถือว่าเรื่องราวของรูปภาพ2รูปภาพที่เราหยิบยกมาเล่าให้ฟังกันในวันนี้เนาะน่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่ผู้ที่ชอบฟังเกี่ยวกับเรื่องราวศิลปะไม่มากก็น้อยกันเลยทีเดียวค่ะก็สำหรับใครนะคะที่มีความคิดเห็นยังไงหรือว่ามีข้อมูลเพิ่มเติมที่อยากเล่าสู่กันฟังก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยค่ะ